งาม
งามบอกแม่ก็พอแพ้งาม แม่
โอ้ยเจ้านี่ เจ้าหา
เห็นหน่อยว่าความจริง
เบิ้ง ว่าความจริงเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย เบิ้ง
แม่ว่าความจริงว่า ต้องยอมรับให้ได้เลยจ้ะ
บ่บ่ยอม อ่ารถปากนะ เดี๋ยว
โอ้ กาดูเต้าไปอยู่ท่านได้ย่องไปอยู่
เอ้ย
ท่านได้ย่องไป
บ่ยอมนะก็เครียด
แก่ไม่เนาะไปไป
เดี๋ยวชัก
โอ้ยสินะเป็นไง
ฮะ
เป็นไงดูดิ
ได้คุ้มม่วงที่นี่ ม่วงเล่น
ฝนตกเนาะฝนตกลมฟ้าหอยฟ้าฝนหอยพี่น้องเอ้ยเก็บบักม่วง
อ๋อ เก็บเมื่อคืนนี่ได้นี่
คืออะไร <laughs> มีแต่ นี่แหละมีแต่ยัดโบกอย่างเดียวหอยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิม
ป้าฝึกมา
มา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 เพิ่มเติมแน่มื้อนี้กับ ผักอย่างเดียวแล้วมื้อนี้กับไข่
ต้มไข่ โอ้ ใช้เบิกมัดผมก่อนมาดูมา เอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้กินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวข้าว
อุ่นอุ่นกันแล้ว
ฮะ
อุ่นกันแล้ว
พอจังกินไผใหม่เนาะ
ไม่ว่าอะไร
เออเออแม่
เออหน่อไม้ยังกินหน่อไม้
อืม
เจ๊แม
เจียวยังนี่
่
แจ่วพริกแล้ว
บ่บ่แม่นเจียวใส่ถ้วยบ่
แจ่วสวยกับแม่น
เจ๊
มาพี่น้องเอ้ยก่อนจะออกไปข้างนอก กินข้าวก่อนมื้อนี้
ขอบก็แต่ก็ได้
แซ่บอยู่เด้
เอาให้เดี๋ยวมาชิม
พอหนาก็เป็นดิ่ง
ไป อืม
หนาพอก็เป็นดิ่ง
อ่ะพอคือเป็นลิงสั่งว่าแทะ ไป
อยากกินมาม่า
พอละ เอากินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวลูก
อืม
พอไปกินไข่คนดีกว่าไป กินมิกมินไป
อยากกิน กินพวกเรือมาม่าเลย ก็ยังไม่ได้กินนะจ๊ะด้วยจ้ะ
ใช้มาแม่น่ะกูกินเจียวบูดนั่นได้นี่
ไปผมไปกินแล้วพอไปแต่พอกินบ่เบิด
เบิดเลย มามานั่งมา มานั่งนี่ก่อน
เชื่อเปลวเลย
เอามาคุย สบายดีป่ะทุกคน มามา มา มา วันยังมันนี่ วันยังมัน วันอาทิตย์ว่ะ
วันอาทิตย์
ฮะ
วันอาทิตย์ จ้า จ้าไปเรียน
โลหนึ่งสองสาม
ลงวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เอาไว้
สบายดี เนาะเจอสัมภาษณ์ก่อนเนาะสบายดี
ทางกล้อง
นะ
วันจันทร์
ทางกล้องหนาวะ
วันอาทิตย์ วันจันทร์กับวันอาทิตย์
เมินไปห้องเฮียนเมินเลย
มึงไปโรงเรียนมื่นนี่
แม่น
ไปเรียนในมื่นนี่
ยังว่าอุ่น
ถึงนั่นนึงก่อน
หืม
โอเคว่าอุ่น
กินกับม่วงได้กินกับข้าว
ค่ะ บ่อยกับไปโรงเรียน
บ่ตกเมื่อคืนนี่เนาะ
ตกทางเอิญ
ฮะ
ตกทางเอิญ คือน้ำท่วมกันพื้นๆอยู่บ่
บ่เขาเว้าทางเฮาพี่ได้
บ่ทางเฮาบ่
บ่ได้เว้าทางอื่น
บ่ตก
น้องพี่กับว่าไม่นั่งท่วม
เออ เนาะ
น้องพี่กับไม่นั่งท่วมหมดเลย
อืม
อืม
แต่ว่ากับเรือทำก็กระจกโอเค
ถ้ากรุงเทพอยู่บ่เจ้าอะ มันแบบใด ฮะเป็นนี่ดิลูก
ห้าหก
ฮะ
ห้าหก
อย่างกรุงเทพต้องถามไม่เปลวพุ่น
ดาวก็มาแต่กรุงเทพได้ละ อ่ะกินไปแต่มีชีวิตชีวาดีกว่าดิ
เอ้าสิให้เฮ็ดจังได๋แซ่บเบิ่งนึกว่านะ
ไอ้ หนาเหี่ยวคือพักแท้เด้
พักเหี่ยวคนยังเหี่ยวแล้วเนาะ
หมดอารมณ์เลยเลยให้พี่น้องเพิ่นกินกับข้าวเพิ่นมื้อนี้เด้อมื้อนี้เด้อให้พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่าบ่แซ่บได้แซ่บอยู่ แต่ว่ากินนั้นมันได้ส่ำนี้
บ่มีดีมื้อนี้
กินข้าวบุ้งได้ครับ เอาพักใช่บ่
บ่ได้ออกตลาด
ว่าใจนะ ยังจืด
สั่งแมงแคงเพิ่นว่านี่ก็บ่ได้สั่งว่าเนี่ย
บ่ได้ขึ้นไปทางนั้น
อืม
เอาบ่ใคร
เห็นเขาเจ้าขายแมงแคงจิกโตขาวๆนะให้พี่น้องเอ้ย
เด้อ ฮะ
คืออยากกิน อืม
<laughs> ไปไหมไปถอยไปใช้แต่ว่าแม่ เคาะไข่เห็นยับ มา
เชฟเปลบ่กินข้าวบ่ดก พุ่นโอ้ยเฮ็ดอายา
เฮ้ยให้ได้แตกอยู่เอาลองพี่
ว่าจะต้องมาลองใจหัวพ่อพี่แต่อยาก
อ่ะ โอ้โห หินมันแยกกันอยู่นี่บ่
ว่ามันกะหน่วยแข็งหน่วยบ่แข็งเนาะ
โอ้ โอ้รถตู้มาแต่ใช้นี่
โอ้โอ้โอ้
อืม
บบริษัทบ่
อ่ะ ยินดี
เออเพื่อสุขภาพได้เนี่ยนะ
แม่นบ่
แมน
แต่ว่าไข่นี่แปลกเนาะหน่วยเบากับหน่วยคืออันนี้คือหนักอันนี้คือเบา
อืมเอา
ฮะ
เดี๋ยวมาหน่วยแบบไข่ เหิงแน่กับไข่บ่เหิงเชียว
บ่ อืม
อืมไอวิวใส่แล้วพอ อ๋อสดมาม่าใส่ไปเลยลูกสดน้ำใส่
เออโซน้ำใช่อ่ะเดี๋ยวแค่เดี๋ยวแค่
แซ่บกินกับมาม่าแซ่บได้ไข่ต้มเลย
อืมไข่ห่าน เบาเบาเบาๆเนาะคือติดแท้นี่บ่
อันนี้อันนี้อยากติดเป็นปะ
คือว่าในกระเป๋าก็คือบ่ได้มีนะคือแห้งบ่เลย
บ่ได้ โอ้ยเนาะ <laughs> มันคนละส่วน คนละส่วนกันไปนะ
เพิ่นว่าถ้าว่าแกะอิหยังก็แล้วแต่ถ้าว่ามือมือติดนั่น แบบว่าติดมือ แบบว่าเงินในกระเป๋ามี
อันนี้บ่ติดเลย
อันนี้ติดอยู่เด้นี่
ติดอยู่เนาะ
ติดนิดนึงแต่ว่าเงินน่ะบ่มี
นี่
มีแต่บ่ได้
<laughs>
ก็ว่าใครกะไปได้ติด อืม อยู่นี่ดีลูก แค่นะฮะ ง่ายข่อยอีกแล้ว
เฮ้ย
เราจะรับตากิน
โอ้ย
เอาใส่
<laughs> ลูกสาว
เห็นในจีอ้วกไว้ลูกชาย อืม
กลืนดีๆเดี๋ยวลูกตัวเอาออกเข้าออกเข้าเยอะ
เกี่ยวเบิ่งตาแดงมึงนะ อืม
มันก็สิอ้วกอีดีดอได้เหรอวะ
อืมไปล้างมือไปล้างมือ
อืมเบิ่งแหน่
โอ้กินข้าวกินแน่อีดอน
บ่วงเพิ่น <laughs> อยากสิว่า
ไปล้างมือกันไปล้างมือล้างปากก่อน
เละเทะไปเลยให้พี่น้องเอ้ย
ไปลงไประวังแค้นเด้อ ฮะไปล้างมือก่อน อืม มาเด้อ กินแบบเงียบเหงา ไม่ต้องคิดอย่างไร กินตามสภาพกับข้าวกับน้ำ
ห่อนแน่นอนตากแดดแล้ววะ
หืม
และ อาหารเด็ดแด่นี่นะ สุขภาพทั้งนั้นเลย
สุขภาพนี่
สายตา
สายตา ลำไส้ลำบ่
น้ำใส บำรุงสายตา ไข่ก็มีโปรตีนไข่ก็ได้ เอาอย่าให้แต่ผู้อื่นกินได้เจ้าของกินแน่ไข่ล่ะ
ไข่นี่บ่
แม่น
เจ้าของบ่กินบ่
แม่นให้แต่หมูกิน
เอาซะ
เจ้าของบ่กิน ส่วนมากคนที่บอกมึงเก่งๆนี่เจ้าของไม่ได้กินอย่างนั้น
บ่ค่อยได้กิน มีแต่บอกแนะนำแนวให้ดีๆ
เออ
เออคนเจ้าของที่บอกบ่ได้กินหรอก
เฮ็ดได้นะมันซื่อเนาะ
อืมแนะนำส่วนใหญ่จะเป็นคนแนะนำ
ประสบการณ์ใน
บ่แม่นว่าคนแนะนำแต่คนที่ได้กินดีบ่แม่นนะ เขาแนะนำประสบการณ์แต่เขาบ่ได้กิน
ยัง ยังยังหนักกว่าอันฟูไอ้
ให้รูปในเนี่ย
นี่ติ
แม่น ฮ้อน ผมมักตรงที่ว่าเวลากินข้าวนี่คือออกโอ้จักมันเป็นหยัง
จักว่าเฮ้ยมันหวนเนาะ
มักขนาดนั้น
เอ้ยเนาะ
ไปมาเลยมากินช่อยกันกว่านี่
แซ่บเลยเนาะ มักช่วยหวานจ้ะ เอาแบบ ปรับกล่องก่อน
มาได้ไข่เรือสุดท้ายได้นี่ประเทศนี้
เนาะ ต้มไข่ไม่ได้ลายหรอก ต้มน้อยหนึ่ง อ่ะ
ยังเหลืออยู่อ่ะ
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าได้สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้ มามากินข้าวเช้ากัน ข้าวเช้ากับข้าวกับน้ำกับสีเหี่ยวๆได้หนึ่งหนาคนกินก็ได้
เฮ้ยว่าเจะของผู้เดียวโอ้ยว่าหนักกว่าเฮียเลย
หนาแมงเปียวตึงเยอะมาหนาแมงเปียวนะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยดำชิดเช้าเนี่ย
ต้องเฮ็ดมันเช้า เรียกว่าหาสิบแล้ว
อายุสิบสี่เองนะพ่อแม่พี่น้องเลย
แม่แม่จะเฒ่าวะ แม่จะเฒ่าวะ อ่า
ยังหนุ่มอยู่
ขนาด ขนาดลูกยังว่าว่าเฒ่า
สิ
บ่เท่า
อ่าเด็กตามตัวเด้อพอเด้อแม่งามบ่ลูก ฮะ เอาดังๆเด้
แม่งาม
งามบ่แม่ก็พอแพ้งาม แม่
โอ้ยเจ้านี่ เจ้าหากินบ่เป็นแล้วเจ้าน่ะ บิดคนแล้วเจ้า ไปสิบ่ไปส่งเฮียนเจ้ามื้อน่ะ
เพราะว่ามันคนละเรื่องกันเห็นเลย
โอ้ว่ามันก็ต้องยอมกันแน่เห็นว่ากัน
เด็กน้อยว่าความจริง
เบิ่ง ว่าความจริงกันนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
น้อยว่าความจริงว่า ต้องยอมรับให้ได้เลยจ้ะ
บ่บ่ยอม อ้ารถปากอะ
โอ้
เดี๋ยว
ค่ะลูกเจ้าอยู่ท่านย่องค่ะอยู่
นะ
ท่านย่องค่ะ
บ่ยอมนักก็เครียดดูก่อน บ่สิเอาไข่ยัด เอาบ่ลูก
พอเครียดได้ลูก เฮ้ยเดี๋ยวพอเครียดได้ป่ะ
จะว่าไหมนี่
พอรอบ่ พอรออยู่บ่
นะ
พอลอ
พอรอ
รอรอ
ของเจ้าว่า ว่าจะหนีเฮานี่ได้งาม เดี๋ยวกูไปเครียดเด้อ กลับไปแล้ว
คำนี้ ขออนุญาตเด้อคำนี้เด้อ
ปากกา
เคยกินอยู่ว่าตอนยังน้อยนะ
มึงแม่แม่
เอา
บายเข่ากระเด้ง
ไหวเข่าแล้ว
พอดีกรอบๆในจักหน่อย
บอก เคยยังหน่อยเคยเอาแต่นี่ได้ไหวเข่า
แปลกนะบ่
เฮ้ยดุปัญญังหอยไปแล้วไง
แปลกนี่เนาะคือบ่เห็นบ่เสียงเลยมีแต่เสียง
หายเนาะ
เนาะพี่น้อง
แบบว่ายังช่วยเขามาห่อนนะพี่น้องได้ไปเอาเอานี่ยัดใส่ใส่แล้วก็เผ็ดไปย่างเขาจี้นะ
มันก็เหม็นเค็ม
<laughs> แซ่บไหม
เอาเอาเอาคำง่ายๆแล้วก็ให้พอได้ละ
เลย
เนาะ
ย่างย่างเนี่ย
เอา
เอากิน
ข้าวกระแดงได้นี่นะ
ครั้งแรก
มีแบบกรอบๆในจังน้อยเด้อรสชาติหอมหวานมัน
เจ้าจะบอกไฟย่าง
บ่ อ๋อ นะ เอามา
เออ เออบอกแม่พอจะป้อนแม่ไปแบบ
หนึ่งสอง
อืม
เอา
ไม่ได้แต่แค่น
เอาแค่จะเอาหน้ามาได้บ่เนาะเบลถ้าตบหลังแม่เบล แค่เด้อ อ่ะหนึ่งสอง อ่ะแม่นะ
เหมือนจะบอกจะสาวอะไรกันล่ะ
เอากระป้อนเข่าวะเนาะ ป้อนไข่ไก่นู่นเนี่ยเข่าพักก่อน
แบบว่า
เนาะเลยเดี๋ยวพอจิป้อนแม่เบิ่งเด้อ อ่ะ เมื่อถ้าตบหลังแม่บ่แม่สิแค่ไข่ อ่ะ
เอเบลเอเบลว่าถ้าจะเห็นตอนพ่อกับแม่ป้อนไข่จะเห็นมานี่ได้บ่
เบิ่งบ่ลูกเบิ่งบ่ ลูกไปนั่งเบิ่งบ่ใช่ไหมแล้วถ้านั่งเบิ่งก็คักเด้อ
ให้เปลวเลยเอเปลก็ยังไม่ได้เห็นนะเนาะ
ไปไปสิป้อนไข่ได้นี่เข่าพักก่อนได้นี่ เอ้ อ่ะ อ่ะ
แขนได้เนาะไปแล้ว
หนึ่งสอง
โอ้ยโอ้ยบ่เราเอวโอ้ยเราเอวแล้ว
อ๋อ
ลูกสาวก็รอดีแล้ว
มาไม่ไม่เนาะ ไปไปนั่งไปไปเอา
ที่เหนียวบ้าน จะเอา
ปล่อยมาเจ้าเลย
บ้านจ้า
ปล่อยมาเจ้ามาขับปากมาสามเนาะ
โอ้
เชื่อดีกินเนี่ย
โอ้ยหลุดคนเลยแล้วดิ เอา
เอา
ไป
เอาเอาเอา
คำนี้ไม่ได้เล่นได้ครับคำนี้ดีเด้อครับนี่เด้อ
ใส่เกลือลงไป
เอาเกลือใช้น้ำบ่ลูก
มันจะเค็ม
เค็ม เอาเกลือใช่บ่วางไว้ยาดอกเนาะจางมันยังแซ่บเนาะ เอาโลดบ่บ่เอา
เอาเกลือเขานะ
ใช่เอาพอสิป้อนให้ได้นี่ เอาเบิ่งเบิ่งนั่งเบิ่ง เอาจะนั่งค้ำค้างเบิ่งสิเด้อ
นี่ยามาเป็น มาขายเพื่อนค่ะ ขายเข่า
เดี๋ยวดูแผน เบิ่งก่อนมื้อนี้พี่น้อง ช่อง แล้วเดี๋ยว ว่าจะป้อนแม่ช่วงนี้
สาวรอใส่
อ่ะเด้อ
อืมนะ
รับตารับตา งานนี้มีเซอร์ไพรส์รับตาได้ไหม รับตาเด้อ รับตาสิได้ รับตา
เอ้ยเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอารับตา
รับตังค์แน่
รับตาได้บ่ เอาเปิดตาเถอะ เอากำเลขแห้งมานหนึ่งช่อง โอ้ยเบล ใครเมื่อกี้พวกเขาหน้าเลย
เอเบลก็อยากป้อนพ่อบ่ลูก
เราจะป้อนหรือว่า
เอาไข่ไปป้อนพ่อ
อ่ะ อ่ะอะไรดีๆบัดนี้โอ้ยบ่เห็นเด็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ็บสิบ่
จำบ่ได้เนาะตอนป้อนผ้าเข่านะป้อนผ้าเข่ากับป้อนกินแบบซี่นี่บ่ได้คือกันเนาะ
นี่ป้อน ไข่
แบบไข่เลยเนาะ
แม่นเป็นป้อนไข่เลย
อืม
อันนี้แค่ข้าว
บ่มากินลูกเจ้าหน่อย อ่ามื้อแน่มือเปื้อนอาทิตย์ส่งก็ได้ป่ะ
ได้ไปบอกไอ้เปียกไปกินข้าวเลยปะ
อืมแต่แม่บอกเอ้ยมากินข้าวไป
ไปลงไป
บอกเลยมาเลยบอกมา
อืม
อืมอ่ะกินหมูกะสิย่อยบาดนี้
โอ้ยแห้งไม่ได้ล่ะ
เอาซะ โอ้คำเดียวแห้งมานแทบเนาะ
เออ
เบิดได้ได้คำหนึ่งช่อง
โอ้ยน่าเอาไปหน่อย
บัวเวลาจียัดยัดเก่าวัด
กูของเองกูของแท้
คือบ่เข่าจะเทื่อบ่มีแนวดึงไว้นี่แหละ
เอาแล้วกูแตงกูแน่
นะ อ๋อ
เอาแบบว่าจะเอา
โอ้ อิ่มเลยก่อนแม่
ว่าแมวอยาก
อืมตาไปแล้วบ้าน
อยู่ยิ้มได้ก่อนเพื่อนลอยไป
เอาบัดเลย พอแล้วเอาซ้ำนี่ก่อนไหม
ดูเนาะ เดี๋ยวอืมพอไปพี่น้องบอกเว้ยเนาะ อ่ะกูไปสาวขึ้นใหม่
พอ พอก่อนบ่พอซ้ำนี่ก่อนเนาะ
พอก่อน พอก่อน
ไปจ้ะ
ไปมึงนะ
เอาไปเราะพอเลยยุคนี้แล้วดิ
ก็ต้องก่อนนะ
เวียนบ่พอ ยินมุกได้
บ๊ายบาย
มาพอดิดมกเนาะ
บ่พอกับเขาถึงยกไป
ว่าแม่ ใจอยู่ข้างนอกฝากอยู่ข้างนอก
โอ้ยฮ้อนแท้นี่เนาะ
เออยังไงไงพ่อ
แม่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างล่างเด้อ
พี่น้องเอ้ย ใส่
กินข้าวต้องมวงแน่แซ่บแท้พี่น้องไง
ม่วงกระแห้วแท้นี่บ่
บอกกันแม่
โอ้หลายมื้อเลย
ไอเบล
คืออย่างเบิดแล้วเนาะมองมองไม่ลกไปปีเลย
อืม
บาย
หมักม่วงไข่ อืม หวาน
ก็เขาสิบ่ป้อนเจ้าน่ะมันเข้ากระแลก
อะไร
มันแข็ง เขาเย็น
เป็นแล้ว
ยังจะยังติดคอจ้ะ
ฮะ บ่มันสีกระแรงอยู่แล้ว เจ้ายังมาโซลมเพื่อสิเข่าปากอะไร
บ่ป้อนจะเกลือวะ
ทุกวันจะเครือแห้งเลย
เดี๋ยวชองน้อยเนาะเอาไว้ให้อีพี่เปียวยาย กินในพังนะ
อืม
ผักบุ้งนี่งามอยู่แล้วเนาะ
แม่
อ่อนขาแข็ง
อืม
เออมันร้อง
จะสื่อแบบอยู่ในรถมีบ่
อืม
สาวก็ชื่ออยู่แล้ว
อืมลูกน้องก็อยากเข้าอะไรบ้าง
ช่วยเติมแล้วหรอกอ่ะ
สวยอะไรลูกน้องก็อยากเข้า หกเก้าโตอยู่เฮือนนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่า
หกเก้า
ทำไงดีวะ
เก้าโต แม่ก็ชาม ลูกก็หก
แม่
อืมขอบใจลูก
อ๋อ thank you thank you thank you โอ้วันนี้คือเออบีครับมันเอาน้ำมาให้
อ๋อ ถ้าได้เห็นพ่อแม่แบบคือฮักคือแพงกันมันจะประมาณนี้แหละเด็กหน่อย
เองค่ะ
โอ้เนาะ เราเพิ่นเบิ่งออกได้อีกหน่อย
ก็มีความสุขเลยลูกก็ได้
กินน้ำก่อนจ้ะ
ใช่ฉันจะไปทางไหนเสริมมาเนี่ย
ยังบอกบ่ถึกมัน
อืม
รุ่นน้ำกัน ไปสิไปทางไหน
ไม่ค่อย
<laughs> คันบอกคันบอกเลยเลยพี่น้องว่า บอกแล้วว่าเพิ่นสิบ่ติดตาม <laughs> บ่บอกดีกว่า
ไปเพิ่น ไปเพิ่นเราเอาวะ
เราเอาดีกว่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอะไรกับเส้นทางเมืองจำพรนี่ก็ บ่ได้ไปนานเลยนะ ขึ้นนั่นกัน
ทางนี้บ่
ทางละสามสิบห้า
อืม เนี่ยมันได้ไปแต่ถึงแล้วเนาะ กี่สองทางแล้วเนี่ยเนาะ สิไปทางนี้แล้วสิไปทางนั้น
มีสองทาง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวโทรถามมาบุญพุ่นละไปนำกัน
เอากินหน่อย
หอมผักบุ้งจำแจ่วแซ่บ
อืม สายมาม่า
คอยนะลูก
สายมาม่าทำไม
สายเส้น
สายเสร็จ ขาดเสร็จมาได้นะเพื่อน ไปให้กินได้ดีกับ พอดีไม่ได้
คอยเด้อมันสิเข้าตาได้อฮะ รับตานะมันกินกับรับตานะมันสิพุ่งเข้าตา
เลี้ยงง่ายอยู่หมดบ่เลือกกับข้าว
ภาษาสุดหรอ
หมอเอื้อยจากเลือกกับข้าวไปพี่น้อง
ไปได้ขอจ้ำคำนี้ขอยไปก็ได้บัดนี้
ไปปักกันละ
ไปได้
ไปไปรถแล้ว
ให้เขาว่าไล่รถไหนฉันว่ากี่พูดละ
มาเมื่อวานนี่ออกไปแล้วก็
เนาะ
ระวังเรื่องหมาหน่อยอยู่ตีนรถ
บอกแล้ว
คนออกมาแล้วก็แม่ เขายังไม่ได้หอมพ่อเลยว่ะล่ะเอ้า ออกไปว่าได้ไปบอกเพิ่นเลย
บอกแล้ว
กลับเพิ่นจะหอมแก้มพ่อเพิ่นนะพี่น้องตอนเช้า หายแล้วบัด
อืม มาหอมแก้มก่อนมา โอ้ล้างปากก่อนเด้อ
ล้างมือล้างมือกันเลยเนี่ย
ล้างมือก่อนมานี่ นี่นี่แพ้อยู่นี่ แพ้อยู่ตะกร้านี่ เร็ว
อ้าวไปได้แล้วนะเบล
เออให้ได้เช็ดเช็ด เออ มากินข้าวแล้วพอจะออกไปข้างนอกได้ได้ป่ะนี่มาจุ๊บมา
กินน้ำ
ใช่เปลว
ไปอยู่ในห้อง
เปลวในห้อง
อืมอืม อืมเป็นหอมพ่อเพิ่น อืม
โอ้ย แม่ดอกอันนี้
ลูกสาวละ
หลังจับจับอันนั้น
อืม
พักขอลุกก่อนเลยเถอะเด้อ
จ้ะอีเมื่อนได้เลยกะ
เอาโอเคแล้วพี่น้องเด
เอามาหน่อย้ก็ได้
อขออนุญาตก่อนมานี่อิ่มเลย อืม
อยากกินกับข้าวบ่คอยเบิดแม่พี่น้องไอ้ กินขนมมาเลยแต่ละคน
ถืออะไรมาหน่อย
อืม
มันถืออะไรมาหน่อย
เนาะโอ้ยมื้อนี้ฝนจะตกอยู่ว่าบัดนี้เนาะซึมค่ะซึมฝนอยู่ได้แต่ซึมซึมอยู่ได้มื้อนี้ เมื่อวานนี้ลมมาสวกค่ำเนาะคือสิตกแห้งบ่ตกลมผ่านซื่อนะบัดกะ
ฝนตกทางอื่น
ลม แม่น
ตกทางนี้
แต่คล้ายๆว่ามันลมผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ช่วงประมาณห้าโมงเดี๋ยวได้ลมแห้งอยู่ได้
โอ้เนาะ
จากได้ อย่างน้อย ยอถูกแหละ อ่าเก็บร้อยให้พี่น้องเก็บขยะขยะก่อนป่าเนี่ย ต้องเป็นแต่ญาตินะบ้าน เก็บอยู่เก็บอยู่ดิล่ะ
ยาก กล้องคุ้มได้นี่
ตั้งแย่งกระตุกอยู่ อืมเนาะ อ่าสมัยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลกันสิขอจบกันแน่นอนหนังแม่จี้ใช่จี้ใช่ กาก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจมาน้องเปลวมาตลอดเนาะ แบบ มื้อนี้ก็ทางพ่อน้องเปลวก็สิออกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้เด้อติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้น้องเปลวแน่เด้อขออย่างวะ <laughs> อ่ากล่าวคำว่าสบายดี
คอเจ้าคือเงี่ยงแท้ เออ
<laughs> ทั้งหมด
เนาะกับข้าว อ่ะเนาะคือสีลมหนาวๆ คืออยู่จักอันนี้